ค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ รถทรงสวยๆ ภายในกว้างขวางค่ะ รุ่นนี้เป็น Nissan Almera รถปี สองพันสิบสาม ค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ รถปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้ ราคาเงินสด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ภายในสภาพดีนะคะ เบาะหนังดูแลทำความสะอาดง่ายค่ะ มาในโทนของสีดำนะคะ เล่มพร้อมโอนค่ะ ราคานี้พร้อมโอนให้เลยนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ขายเงินสดเท่านั้นค่ะ สนใจสามารถเจรจาต่อรองหน้ารถได้นะคะ ไปทดลองขับก่อนตัดสินใจด้วยตนเอง รถอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ เบอร์โทรศัพท์ผู้ขายนะคะ แอดมินใส่ไว้ให้ใต้คลิป รวมถึงข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับรถยนต์ด้วยนะคะ ท่านใดสนใจเข้ารับชมข้อมูลและโทรคุยกับผู้ขายได้เลยค่ะ ควรไปดูด้วยตนเองเท่านั้นค่ะ ประโยชน์ของตัวท่านโดยตรง ในวันนี้แอดมินขอแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ